เพื่อนๆรู้จัก Process Audit กันไหมคะ แล้ว Process Audit เนี่ย มันมีวิธีการเล่าเรื่องกระบวนการภายใต้คอนเซปต์ของ Process Approach เนี่ยอย่างไรบ้างคะ ไปดูกันตอนนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ค่ะ ฟิง วันนี้นะคะดิฟก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเล่าถึงการตรวจประเมินหรือว่าการตรวจติดตามภายในอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่ทำ ISO 9001 เนี่ยอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่รู้จักมาก่อนเลยว่ามันคืออะไร ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเห็นว่ายังไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ต้องดูตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันคือ know how มันคือองค์ความรู้ที่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ เราก็ดูตอนนี้ไปเพลินๆ เป็นกำลังใจให้ดิฟปั่นยอดวิวไปเรื่อยๆนะคะ ดิฟก็จะได้มีความสุขกับการที่ได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยได้รับชม ตอนนี้คือ process audit ค่ะ process audit เนี่ยมันคือการที่ถ้าเราทำ ISO 9001 เนี่ย เราจะแค่ไปตรวจและบอกเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยทำถูกต้องตามข้อกำหนดไหมนะคะ ก็เป็นการตรวจเพื่อเช็คว่าเพื่อนทำถูกต้องตามข้อกำหนดไหม แต่ถ้าเป็น IATF มันจะมีความยากเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 2 มิตินะคะ ก็คือนอกจากไปตรวจตามข้อกำหนดแล้ว ยังจะต้องตรวจตาม ขั้นตอนหรือว่า control plan ที่เราทำการสัญญาไว้อะค่ะ สัญญาไว้กับเพื่อนๆนะคะ ว่า สัญญาไม่ใช่เพื่อนๆสิ สัญญาไว้กับลูกค้าว่า เฮ้ยเธอ ถ้าฉันจะผลิตชิ้นงานตัวนี้เนี่ย ฉันมีขั้นตอน 1 2 3 4 5 แบบนี้นะ ฉันมีวิธีการตรวจเช็คแบบนี้นะ อ่ะ ไปสัญญากับลูกค้าไว้ ทีนี้สัญญาจะเป็นสัญญาหรือเปล่า ไม่แน่ใจไงคะ ลูกค้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดังนั้นก็เลยต้องยืมมือคนในองค์กรของเรา ในการตรวจประเมินตัวนี้ค่ะ ก็คือเอาตัวของ ขั้นตอนเนี่ยไล่เช็คตั้งแต่ flow แรกจนถึง flow สุดท้ายค่ะ ว่ามันตรงตามที่สัญญากันไว้ไหม อันนี้แหละค่ะ เราจะเรียกมันว่า process audit ค่ะ process audit นะคะ ไปดูที่ตัวของ business flow chart ซิมีจริงๆไหม ย้ำอีกรอบนึงนะ ถ้าแบบเพื่อนๆไม่มี process flow chart เอ้ยไม่มี process audit ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำในตัวของ ISO 9001 แล้วมันแบบ ไม่ได้มีบังคับ ข้อกำหนดไม่ได้มีบังคับให้เราต้อง audit ถึง 3 มิติแบบนี้นะคะ เราก็ audit ตามที่เราทำไป ทีนี้ก่อนที่ดิฟจะมาพาเพื่อนๆจับมือเพื่อนๆนะคะ ในการมาเล่า process audit ภายใต้คอนเซปต์ของ process approach เนี่ย โอ้ย process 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 พูดละมึนนะคะ เราจะต้องมารู้จักเครื่องไม้เครื่องมือก่อนค่ะ ว่าแล้วเรามีวิธีหรือมี choice อะไรให้เราเลือกได้บ้างว่าฉันจะเล่าเรื่อง process audit ภายใต้รูปแบบของ process approach เนี่ย มันมี process อะไร ที่ฉันสามารถทำได้บ้างนะคะดิ๊ฟจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับส่วนของแผนภูมิเต่านะคะ ไปดูกันค่ะ แผนภูมิเต่าหรือ turtle diagram นะคะ ตรงกลางตัวเต่าค่ะ เราจะเขียนกลมๆนะคะ แล้วก็เขียนชื่อ process ลงไปที่กลางตัวเต่าค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หัวเต่าค่ะ เราจะเขียนในสิ่งที่มีชื่อว่า input หรือปัจจัยนำเข้าของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ ก็ใส่ไปให้ครบนะคะ ตามที่เกิดขึ้นหน้างานจริง หางเต่าค่ะคือ output ค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังหรือต้องการจากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เราจะได้อะไรมาจากกระบวนการนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวของ Machine and Equipment ค่ะ เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือ หรือเครื่องจักรอะไร หรืออุปกรณ์อะไรในการทำงานกระบวนการนี้นะคะ เสร็จแล้วไปที่ตัวของ Man ค่ะ ในเรื่องของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้มีใครบ้างนะคะ แผนกไหนอย่างไร ใส่ competency ให้นิดนึงว่าแล้วเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความรู้ความสามารถเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ แล้วตัวของ procedure หรือว่าแบบตัวของ work instruction ที่สอนให้เราทำเนี่ยคืออะไร และสุดท้ายคือเป้าหมายของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ turtle diagram หรือว่าแผนภูมิเต่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผนภูมิเต่าเพื่อนๆไม่ต้องตกกระจายนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาตัวของ procedure นะคะ แล้วก็เปิดหาดูได้ว่า ตรงไหนที่พูดถึง input output ของการทำงานของเรานะคะ ตรงไหนมี machine พูดถึงตรงไหนไม่น่านะคะ มันมีแต่เราต้องหาให้เจอนะลำดับต่อมาก็คือ แล้วมันมีแบบพูดถึงแบบในส่วนของ man หรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ procedure ที่เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับตัวของเรื่องนี้มันอยู่ที่ไหน และสุดท้ายค่ะ เราอาจจะต้องไปเอาเอกสารตัวอื่นมาประกอบ เช่นตัวของ KPI ต่างๆ นานานะคะ ก็สามารถที่จะอธิบายในส่วนของ Process Approach ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าความถนัดขององค์กรของเพื่อนๆเนี่ยถนัดในรูปแบบไหนนะ ภาพรวมของคนในองค์กรเนี่ยมีความเข้าใจในตัวไหนมากกว่ากันนะคะ ก็อธิบายไปตามที่เราเข้าใจเนาะ เมื่อเพื่อนๆนะคะรู้จักหรือว่ารู้เครื่องมือที่ใช้ในการอธิบายแล้วเนี่ยลำดับต่อไปดิวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปสอนเพื่อนๆเขียนในส่วนของ Process Audit นะคะ ในรูปแบบของแผนภูมิเต่ากันเลยค่ะ วิธีการเขียนนะคะ ตรงกลางตัวเต่านะคะ เราก็ใส่ชื่อเข้าไปว่าเต่าของเราที่เรากำลังทำการอธิบายอยู่เนี่ยชื่อเต่าว่าอะไรนะคะ ในชื่อนี้ในที่นี้ชื่อว่า Process audit แล้วก็ใส่ไป Process audit นะคะ ทีนี้ Process audit เนี่ยมันต้องใช้อะไรเป็นปัจจัยนำเข้าในการทำ Process audit บ้าง บอกว่าเราจะต้อง Process audit เนี่ยจะเป็นการ audit ตามเอกสาร 2 ตัวเป็น main หลักนะคะ 1 ก็คือ FMEA นะคะ 2 ก็คือ Control Plan ก็ดังนั้นมันก็คือ Input อย่างหนีไม่ได้ของ Process นี้นะคะลำดับต่อมาอาจจะมีเรื่องของการประกาศแต่งตั้ง Auditor เนาะ บางที่อะค่ะอาจจะมีเรื่องของการทำแผนในการทำ Process audit เป็น Schedule แล้วก็แตกมาเป็นแผนย่อยก็คือทั้ง 2 ตัว ทั้งในส่วนของ Schedule แล้วก็แผนย่อยนะคะ อาจจะมีในส่วนของ CAR ที่เป็น CAR Process Audit ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต Log Sheet นะคะที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็ได้ ทีนี้ถ้าบางองค์กรนะคะวิธีการ audit ของเขาเนี่ยเขาเอาตัว Control Plan กับ FMEA มาแล้วก็เขียนใน Control Plan FMEA เลยก็ได้นะคะ หรือบางองค์กรเนี่ยเขามี checklist แยกมาต่างหากเลยสำหรับ Process Audit ก็ได้นะคะ ทีนี้จากตัวอย่างที่ดิบยื่นให้เนี่ยก็คือให้เขียนในตัว Control Plan เลย มันก็เลยจะไม่มี checklist โผล่ขึ้นมานะคะ หางเต่าค่ะ เราไปพูดถึงสิ่งที่เราต้องการหรือคาดหวังจากกระบวนการของเรานะคะ ในที่นี้เนี่ยเราต้องการในเรื่องของการปรับปรุง การแก้ไขเนาะ ต้องการตัวของใบ CAR นะคะ ต้องการ result ในการ audit ต้องการ log sheet ที่แบบ ปิดแล้วนะคะ ต้องการ Data ที่เราบันทึกลงไปใน Control Plan หรือว่า FMEA นะคะ แล้วก็ใส่มาให้ครบ จากนั้นไปที่ Machine and Equipment ค่ะ เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรในการทำกระบวนการนี้นะคะดิว่ามันก็หนีไม่พ้นตัวของคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์แหละสำหรับแบบพิมพ์งานปริ้นงานนะคะ อุปกรณ์ PPE เวลาที่เราเดินลงไปในไลน์นะคะ อาจจะต้องมีเครื่องมือวัดนะคะ เครื่องมือทั้งวัดในส่วนของค่าเครื่อง แล้วก็อาจจะเป็นวัดส่วนของชิ้นงานนะคะ ตาม Control Plan น่ะล้อตาม Control Plan น่ะพูดง่ายๆ แล้วก็ลำดับต่อมาค่ะ การ process audit นะคะของเราเนี่ยใช้บุคลากรหรือว่าใช้แผนกหรือใช้ฝ่ายไหนบ้างนี่ว่ามันก็หนีไม่พ้น auditor กับ auditee อะค่ะ แล้วก็อาจจะมีผู้บริหารมีหน่วยงาน ISO นะคะ แล้วก็ดิบอกเสมอเลยว่าเวลาเราใส่ว่าเกี่ยวข้องกับใครบ้างเนี่ยดิอยากให้ใส่ตัวของ competency หรือความรู้ความสามารถที่มันเกี่ยวข้องกับเขาว่าคืออะไรนะคะ ในที่นี้เนี่ยถ้าเป็น process audit เนี่ยมันโดนบังคับในข้อของ IATF 16949 ข้อ 7.2.2.2.2 ข้อ 7223 นะคะว่า คนที่จะเป็น auditor ได้เนี่ยจะต้องมีรู้ดังต่อไปนี้ก็คือรู้เรื่องของ process ในการ audit รู้ข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องนะคะ รู้ในเรื่องของ core tool รู้ในเรื่องของข้อกำหนดลูกค้า รู้ในเรื่องของการ process approach นะคะ รู้ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าเป็น process audit คนที่ทำหน้าที่ process audit ได้ ดูปากดิไว้ดีๆนะคะ คุณจะต้องรู้ manufacturing process ค่ะ หมายความว่าเข้าไปในกระบวนการอะไร จะต้องรู้แบบเฮ้ยขั้นตอนเนี่ยมันทำอย่างไร แต่ไม่ใช่เจ้าของกระบวนการนะ สมมุติเพื่อนๆจะไป process audit line stamping part แบบปั๊มชิ้นงาน ต้องไปตามหาคนที่รู้ว่ากระบวนการหรือขั้นตอนการปั๊มชิ้นงานเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ แต่ไม่ใช่ line คนใน line stamping อ่ะความยากมันอยู่ตรงนี้นะคะ ลำดับต่อมาก็พูดถึง document ค่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใครนะคะ คือใครเลยล่ะ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้หรือว่าถ้าฉันทำเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย ฉันต้องไปดูเอกสารชื่ออะไรนะคะ ก็อันนั้นก็คือส่วนของ document ดิบว่าหนีไม่พ้น procedure เรื่องของ internal audit เนี่ยน่าจะใช่ แต่บางองค์กรอยากจะเขียน procedure แยกก็ได้นะ ว่าเป็น internal audit เป็นprocess audit เป็น product audit ก็ได้ หรือเขียนรวมไปใน internal audit ก็ได้ แต่โดยมากที่ดิบเห็นเนี่ยดิบมักจะเห็นว่าเขาเขียนรวมไปในส่วนของ internal audit แล้วก็ค่อยมาแตกเนื้อหาในตัวของ procedure ได้ทั้งหมดค่ะ ลำดับต่อมาน่าจะเป็น procedure เรื่องของ corrective and preventive action ค่ะ ในเรื่องของการปฏิบัติการแก้ไขและป้องกันเมื่อเพื่อนๆเกิดปัญหานะคะ ขาสุดท้ายค่ะ เรื่องของดัชนีชี้วัด เป้าหมาย ความสำเร็จในกระบวนการ internal audit นะคะ ในส่วนของฝั่งของ process audit เนี่ยมีอะไรดิว่าก็หนีไม่พ้นจำนวน CAR แหละค่ะ แต่ดิว่าไม่อยากให้วัดเป็น CAR ภายในภายในมันมีแบบ อยากจะยัดข้อหากันก็ได้ อยากจะให้เยอะๆก็ได้ หรือฮั้วกันให้น้อยๆก็ได้ มันมีหลาย factor ที่มันทำให้จำนวน CAR ไม่สะท้อนกับปัญหาที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงดิวก็เลยบอกว่าอย่างนั้นน่ะเราเอาเป็นจำนวน CAR จากภายนอกดีกว่าไหมว่าถ้าสมมติว่าเรื่องเนี้ยเราทำได้ work มาก เราทำ internal เราทำ process audit ได้เป๊ะฟังวังเวอร์เนี่ย เราเนี่ยน่าจะไม่ได้รับ CAR จากภายนอกอะตอน CB มาตรวจ หาปัญหาไม่เจอเพราะฉันเจอมาหมดแล้ว แบบเนี้ยนะคะ หรือเอาเป็นเรื่องของแบบ การแก้ไข CAR นะคะ เราแก้ไข CAR ได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ได้ตามหรือว่าได้ตามเวลาที่กำหนดไหม ได้อย่างมีประสิทธิภาพไหม หรือเป็นเปอร์เซ็นต์การ audit ให้ได้ตามแผนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความไม่สอดคล้องกับตัวของ Control Plan ที่กำหนดก็ได้ เขียน Control Plan มาแบบหนึ่ง หน้างานจริงเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ค่ะ นี่คือตัวอย่างของprocess audit นะคะ ที่เล่ามาในรูปแบบของ process approach นะคะ หรือว่าแผนภูมิเต่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกนิดนึงนะว่าตัวที่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องเอาไปประยุกต์ใช้ให้ตรงตามหน้างานของเรานะคะ มีความสอดคล้องและถูกต้องตามที่องค์กรของเราได้วางไว้จริง ๆนะคะ อันนี้เป็นแค่guideline เฉยๆ เอาไปใช้ ซื่อๆดื้อๆแกกๆเลยไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของการเล่าเรื่องกระบวนการ Process Approach นะคะใน Process ที่ 28 นะคะ turtle diagram แผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการตอนที่ 28 นะคะสำหรับกระบวนการที่มีชื่อว่า Process audit ก็เสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีดีใจเก่งจังเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมไว้ด้านล่างได้นะคะ ก็หากแม้ว่าตอนนี้มีความผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ตั้งใจทำสุดๆเนาะแต่ว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่ามีความผิดพลาดไหมนะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และเราเจอกันในตอนหน้านะคะ ตอนต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ